Heartbreak High ซีซั่น2แกก็ทำถึงเกิ้น บอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้มี spoil ถ้าสมมติว่าใครไม่อยาก spoil หรือว่ากลัวแบบ เนื้อหาหลุดไปขอแนะนำให้ผ่านได้เลยครับ แล้วก็ดูเสร็จค่อยมาคอมเมนต์ได้ครับ ดูจบไปแล้วนะสำหรับซีซั่น2หลังจากที่วันก่อน ได้อัดคลิปว่า เฮ้ย มันมี ซีซั่น2มาแล้วสำหรับ ซีรีส์แนว coming of age หรือว่าแนว high school นะครับ แต่ว่าเป็น high school ของฝั่งนักเรียนมัธยมอะแต่ว่า เรื่องนี้เป็นของฝั่งออสเตรเลียนะครับผม หลังจากที่มีภาคหนึ่งออกมาเรารู้สึกสนุกมาก แล้วก็เป็นอีกเรื่องที่เราแบบอยากให้มีภาค2เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีภาค2นะเพราะว่าไม่ได้ติดตามขนาดนั้น แต่พอมีภาค2เรารู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็มีความกังวลเล็กน้อยว่า เฮ้ยมันจะเอาอยู่ไหมเพราะว่าภาคหนึ่งค่อนข้างจะทำได้ดีมากนะครับผม และภาค2ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะเล่นไปทิศทางไหน แต่ก็แบบ พอดูเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์จริงๆ คือมันมีพัฒนาการของตัวละครหลายตัวอะมาไล่มาทีละคนละอย่างเอมิลี่อย่างเงี้ยตัวนี้ก็คือขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วเป็นเจ้าแม่ขึ้นสุดลงสุดบทจะดีก็ดีบทจะร้ายก็ร้ายบทจะแบบรักคนนี้เลิกชอบคนนี้แบบสับสนไปหมดตามภาษาวัยรุ่นคือมันใช่เลยอะคือ ถ้าเราเอาตรรกะของคนวัย20-30หรือว่า40ปีไปตัดสินตัวละครนี้เราจะรู้สึกว่าทำไมคิดอย่างนี้แต่ว่าอย่าลืมนะว่าตอนเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็ตัดสินใจอะไรแบบนี้เหมือนกัน แล้วตัวละครตัวเนี้ย มันก็ ยิงตุ้มแสกกลางหน้าผากคนดูในประเด็นเรื่องของการทำแท้งเสรีเลย คือไม่ได้บอกนะว่าการทำแท้งถูกหรือผิด แต่ในซีรีส์เรื่องนี้มันมองว่ามันเป็นสิทธิของร่างกายของแต่ละคนทุกคนมีสิทธิ์เลือกในร่างกายของตัวเอง ซึ่งมันชัดเจนว่าเด็กฝรั่งเข้าไปถึงจุดนั้นแล้ว คือการทำแท้งก็เหมือนแบบกินยาแก้ปวดหัวธรรมดาอะไรอย่างนี้เลยคือแบบ ไม่ต้องผ่านกระบวนการคิดอะไรมากมายคือถ้าสมมติว่าการตั้งครรภ์จะทำให้ ขัดขวาง ชีวิตเขาก็จัดการได้ของเขาแต่อาจจะมีเงื่อนไขแล้วว่าต้องไม่กี่เดือนกี่อาทิตย์อะไรเงี้ย แต่ก็บอกโหลงสุดไปสุดจริง นะครับผม ตัวละครตัวที่2ที่อยู่ตรงกลางข้างบนนี้คือซีซั่นนี้นางมามาก ควินนี่นะครับสาวน้อยที่แบบภาคที่แล้วคือมีภาวะออทิสติกแล้วก็เป็น LGBTQ คือชอบผู้หญิงเหมือนกัน ภาคนี้คือชีมาสุดลงสุดแล้วก็ ชีได้บทเด่นขึ้น แล้วความเราชอบตรงที่มันใช่เลยว่าชีอ่ะ คือเหมือนกับว่าถ้าพูดคือ ในซีรีส์อ่ะเป็นตัวประกอบแล้วในชีวิตจริงก็จะมีคนแบบเนี้ยที่เป็นแบบเหมือนองค์ประกอบของเพื่อนแต่อาจจะไม่ได้แปลว่าเพื่อนไม่รักนะแต่อาจจะไม่ได้เป็นดาวเด่นหรือว่าให้เพื่อนให้ความสนใจมากขนาดนั้น รักแหละแต่ว่าไม่ได้ให้ความสนใจหรือว่าไม่มี agenda ที่จะเป็นตัวท็อปของกลุ่ม แต่พอแบบเขามีเรื่องที่แบบ เรื่องที่ทำได้ดีอันยังในเรื่องพูดเลยแต่บอกว่าแล้วว่า spoil นะ อย่างในเรื่องคือเขาจะต้อง เขามีโอกาสได้สืบหาคนร้าย ที่มาทำลายชื่อเสียงของเพื่อน แล้วเขาก็ทำได้ดีแล้วเพื่อนก็ให้ความสนใจในสิ่งที่เขาทำเขาก็ทำเต็มที่เพื่อ เราว่าส่วนหนึ่งคืออยากให้เพื่อนยอมรับ แล้วอยากเป็นคนสำคัญของเพื่อนอยากให้เพื่อนมองมาที่เขามากขึ้นแล้วก็ให้ความสำคัญในฐานะที่เขาเท่าเทียมกันสาวน้อยคนนี้คือมีภาวะออทิสติกแต่แบบอย่างที่บอกคืออาจจะมีภาวะอารมณ์ที่แบบจัดการไม่ค่อยดี แต่เขาก็อยากได้การยอมรับจากเพื่อนแต่พอวันหนึ่งที่แบบเขาทุ่มทุนในการสืบมาจนเกือบเสียชีวิตด้วยซ้ำในเรื่องนะครับในเรื่องก็เกือบเสียชีวิตด้วยซ้ำแต่ท้ายที่สุดเพื่อนบอกว่าหยุดเถอะ เฮ้ย เราเข้าใจตัวละครนี้ว่ารู้สึกแบบเฟลอะแบบอ้าวกูทำเพื่อมึงนะเว้ย แล้วอยู่ดีๆวันดีในมึงมาบอกให้กูหยุดกูทำเพื่อมึงอะไรอย่างเงี้ยตัวละครก็แบบมีความปี๊ดแต่ว่าไม่ได้ปี๊ดแตกนะแต่ว่ามีความรู้สึกไม่พอใจเพื่อนแล้วทำให้เขาแบบ เขามีหักมุมในเรื่องในกับเพื่อนแหละอะไรประมาณนี้ก็ทำให้เขาเปลี่ยนไปในเรื่องซึ่งเราเข้าใจแล้วก็ชอบมุมมองตัวนี้มาก อีกคู่หนึ่งนะครับคู่ กับคันครับคู่นี้กับคนนี้คือคู่นี้เป็นคู่ที่รักกัน เมื่อซีซั่นที่1คือความสุดขั้วคือคนหนึ่งเป็น queer ก็คือเป็น ถ้าพูดก็คือเป็นน้องกระเทยแล้วกันไม่ได้พูดเหมือนว่าไม่ได้มันไม่เป็นคำหยาบนะน้องกระเทยกับ เด็กแว้นชอบกันในซีซั่น1คือมันพีคละ แต่เราไม่รู้ว่า ภาคนี้มันจะพีคไปขนาดนี้คือโอเคถ้า สมมุติว่า ผู้ชายเด็กแว้นชอบกับ กระเทย ก็เป็นเรื่องแปลกแต่ว่ามันก็แล้วไงแต่ว่าเรื่อง มันก็แล้วไงไม่ได้มีปัญหามากแต่ว่าพอมาในซีซั่น2มันเจาะลึกด้วยว่าการที่ จะมีเซ็กกันเนี่ย ของสองคนนี้ มันจะไปถึงจุดไหนได้คือเหมือนว่าโอเค น้องกระเทยอาจจะชอบผู้ชายแล้วมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องปกติแต่ว่าน้องผู้ชายที่ เป็นเด็กแว้นอะที่แมนๆเป็นเด็กแว้นแล้ววันดีเขาตกหลุมรักคนหนึ่งที่ ไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆ แล้วการมีเซ็กก็มันลำบากกับเขาเพราะว่าโหมันก็ถ้ามาจินตนาการนะแบบวันดีคืนดีผู้ชายคนหนึ่งที่แบบ ชอบผู้หญิงแล้ววันหนึ่งคืนดีก็ต้องแบบมีเพศสัมพันธ์กับคนที่เป็นผู้ชายด้วยกันเขาไม่ได้เป็น LGBTQ แต่เขาแค่หลงรักคนคนหนึ่งที่เป็น LGBTQ มันเรื่องเลยอึดอัดมากว่าแบบสองคนนี้จะลงเอยยังไงกับเรื่องเซ็ก คือแบบกล้ามากเรื่องนี้กล้าเอามาเล่นมากแบบละเอียดอ่อนมากแต่แบบทำได้ดีแล้วก็ทำได้ถึงจริงเพราะว่า เราว่าคนที่มีภาวะอย่างเงี้ยมันก็ต้องอึดอัดจริงๆว่าแบบกูก็รักมึงแหละแต่กูก็ไม่กล้ามีเซ็กอะไรกับมึงเงี้ยแบบโอ้ย ถึง ส่วนตัวละครที่ drop ไปแล้วว่าฮาร์เปอร์อะภาคนี้ drop ไปนิดนึงเพราะว่าภาคที่แล้วคือทะเลาะกับนางเอกอาจจะ ทำให้มีบทบาทเยอะส่วน ส่วนมาลาคายคนเนี้ย ไม่แน่ใจว่ายังเป็นพระเอกอยู่หรือเปล่านะ <laughs> อาจจะมีซีซั่น3ก็ว่ากันอีกทีเป็นพระเอกหรือเปล่า แล้วก็มีตัวละครอย่าง ตัวนี้คนนี้สเปนเซอร์บาจำชื่อไม่ได้ คนนี้คือเป็นตัวร้ายมากๆ จากซีซั่นที่แล้วเรื่องนี้ภาคนี้ก็ยังร้าย แต่เขาก็มีความอยาก เป็นคนดีมากขึ้น อยากมีพัฒนาการของความคิดก่อนที่จะเรียนจบไป หรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วกัน ใช้คำว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วกัน พอเขามีคนที่รักหรือว่ามีอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะ แล้วมันจะเป็นได้ไหม แล้วแบบการยอมรับ ของสังคมมันจะเป็นยังไงเขาเล่นประเด็นนี้เขาเล่นได้ดีมากเลยนะเขาแล้วมันก็มีกล่าวถึงว่าเอ้ยทำไมเขาถึงเป็นคนอย่างนี้ทำไมเขาเป็นนิสัยอย่างนี้แบบ เออเข้าใจตัวละครนี้มากขึ้นเลยอะแล้วก็มีสีสันหลายตัวไม่ว่าจะเป็นคนนี้คนนี้คนนี้โอ้สีสันหลายตัว แล้ว อย่างที่บอกอย่างที่เป็นตัวละครใหม่ของซีซั่นนี้ก็คือคนนี้เลย คนนี้คนนี้คนนี้ ในเรื่องชื่ออะไรจำไม่ได้ แต่ว่าเป็นตัวละครใหม่ คือเป็นคนที่แบบโรคจิตมาก คือมึงทำถึงเกินทำถึงตรงที่ว่า ไปจีบนางเอกเพื่อให้นางเอกเลิกกับแฟน อ้อพูดผิด ไปจีบแฟน ไปจีบมาลาคาย ไปจีบผู้ชาย ไปแกล้งเป็น เป็นเกย์ไปจีบแฟนนางเอก เพื่อทำให้เขาเลิกกัน แล้วก็ไปชอบนางเอกอีกทีนึง ฮ่า กล้าเกิน แต่เราเชื่อนะเหมือนว่า ตอนที่ เป็นเกย์อะที่ไปจีบ ตัวพระเอกอะไรเรียกว่าพระเอกเราเชื่อว่าเคมีมันเข้ากันได้จริงๆ แล้วแบบอยู่ดีๆก็แบบเลิกกันแล้วก็สองคนนี้ก็เคมีแบบแล้วตัวร้ายก็คนนี้เป็นตัวร้ายนะแล้วก็มาชอบนางเอก เราก็เชื่ออีกว่าเฮ้ยมันแสดงดีจริงๆเว้ยแล้วก็แบบ เขาก็ร้ายจริงแล้วก็แบบโอ้ ดีดีแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเงาที่ เป็นเงาสะท้อนตัวนางเอกที่แบบเคยทำ เรื่องไม่ดีไว้ แล้วก็กลับมาทำให้นางเอกต้องได้รับสิ่งที่รับผลในสิ่งที่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วว่ามันก็ make sense ดีอยากให้มีซีซั่น3น่าจะมีนะรอดู ใครได้ดูแล้วมาเล่าให้ฟังว่าชอบตัวละครไหนมากที่สุด ส่วนตัวชอบตัวคัชคนนี้กับ คนน้องควินนี่ที่เป็น ออทิสติกนะ ก็ชอบคนนี้สองตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ